สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มือนี้มาพบพอกับน้องแก้มใสใสเกษตรตัวน้อยเดินตามให้พอค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแก้มด้วยนะคะ กดแล้วชมเลยค่ะ มื้อนี้น้องแก้มสิพาทุกคนมา เฮ็ด อันที่ใส่บักหอยอีกเด้อจ้า มื้อนี้น้องแก้มก็มีไม้ไผ่มีค้อน แล้วก็ซื้อกระตามาใหม่แล้วเด้อจ้า มื้อนี้น้องแก้มสิพาทุกคน มาเมืองน้องแก้มเฮ็ดกระตาใส่บักหอยกันจ้า เดี๋ยวน้องแก้มกับสิพาทุกคนไปเฮ็ดกันเลยเด้อจ้า นี่ก็คือไม้ไผ่เด้อจ้า เอาเสือกนี่จ้าเข้ากับเอาเสือกมานำเด้อจ้า แล้วก็เป็นกระตาเด้อจ้านี่น้องแก้มซื้อมาเด้อจ้าเพราะใบละจักบาทจ้า อันนี้ใบละเก้าห้าบาทเด้อจ้าน้องแก้มซื้อมาเด้อจ้า หรือพอน้องแก้มไปซื้อมานั่นเอง ตอนนี้พ่อกะกำลังเฮ็ดเด้อจ้ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตอนนี้เฮามีเจ็ดกระบะแล้วเด้อจ้ะที่พ่อน้องแก้มเฮ็ดไว้แล้วเด้อจ้ะน้องแก้มกะสินั่งทาอยู่นี่เด้อจ้ะเป็นคนส่งของให้น้องแก้มนั่งอยู่ซื่อน้องแก้มบ่มีหยังเฮ็ดน้องแก้มกะสิเก็บบักหอยขมถ่าเด้อจ้า นี่หน่วยน้อยเด้อจ้ะเก็บไว้ใส่กระตาของเฮาเด้อจ้ะ ทุกคนคะ ตอนนี้น้องแก้มก็กำลังเก็บขอบกระตานะคะ นี่ค่ะ นี่ในนี่ก็มีนะคะ นี่ อืม เป็นขยะนะจ๊ะ มันอยู่ในน้ำนี่ อึ๊บเมื่อกี้มันก็น้องแก้มเห็นบักหอยแล้วค่ะท่านผู้ชม อ่าน้องแก้มสู้บักหอยสีออกเบิดแล้วด้วยจ้ะ จึ๊บมันเป็นลูกบักหอยนั่นเอง หรือลูกหอย ตอนนี้นะจ๊ะพ่อน้องแก้มกำลังซ่อมกระตาเด้อจ้ะกับเพราะว่า อันกระตาตัวนี้เด้อจ้ะเพิ่นจมลงไปอาจเฮ็ดให้บักหอยเหี่ยได้เด้อจ้ะเฮากะ สิมา ซ่อมเด้อจ้ะเอาใหม่มาใส่อีกเด้อจ้ะเอาง่ายๆ ตอนนี้นะคะน้องแก้มก็ ลงมา น้องแก้มก็ขึ้นมาจากน้ำแล้วนะคะ เพื่อที่จะมาใส่หม้องเด้อจ้ะเพราะว่าลูกปลาซิวหลายแห้งเด้อจ้ะกับแม่
เป็นการเป็นการใส่มองครั้งแรกบ่
แม่นจ้ะ
รู้อยู่บ่สิใส่แนวใดเนี่ย
กะลาเคยใส่กับผู้ใหญ่อยู่
แม่นบ่
แม่น
อย่าเฮ็ดมองยุ่งเดะ
อือฮะ
จับออกเท่าละอัน บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นจับออกไปไปไล่อยู่ในน้ำ
แม่ให้แม่จับอัน แม่แม่หยิบไปใส่น้ำ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งปล่อยอย่าพึ่งปล่อย เอาตัวนี้ไปเกาะจับไว้ก่อน
เอาจับไป
อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งเอาลง
เฮ้ย
เอาฟังแม่ไปเกาะใหม่ไว้
แม่ก็ไปก้อใหม่นูนดี
ก็ไว้นะนะแป๊บนึงนะ
ตอนนี้เราก็เป็นซาวประมงด้วยจ้ะ หัว ทำไมมันยาวใช่ไหม
อย่าลงนั่นนั่นเอาไปเกาะปุ่น ปุ่นเกาะใหม่ก็พอไปทำปุ่นเลย จะห้ามกับลูกนะ จะ มันกับลูกนะ
ตอนนี้ตอนนี้ห้าค่ะใส่เรียบร้อยแล้ว แต่จ้ะคือ วงยาวแห้งเลยจ้ะ
มองยาวมันบ่
แมนจ้ะ ตอนนี้ก็ฮู้ว่าน้องกบของน้องแก้มหายออกไปเบิดยังเด้อจ้ะ
เดี๋ยวถามมาเมืองกันว่าน้องแก้มใส่มองสิได้ปลาบ่นะคะ
แมนจ้ะ
ใส่ตื่นแห้งใส่อยู่ในฟังน้ำเคียงหัวเขานะคะ
ถ้ามองเป็นเศษแบบนี้นะคะแปลว่าลักษณะปลาของเขาติดแล้วนะคะ
ยกขึ้นเลยค่ะ ได้ปลาหยัง
เบ็ดปลาซิ่วค่ะ
เราตั้งใจว่าเราสิเอาปลาซิวไหมาเมืองปลาซิวตัวใหญ่บ่
นี่
ไหแม่บ่ทันเห็น
<laughs> นี่ค่ะเดี๋ยวให้น้องแก้มปลดกันค่ะ
ไอ้
นี่ค่ะ
อุ้ยปลาซิวตัวใหญ่แห้งบ่ต้องใส่น้ำก็ได้ลูก
เดี๋ยวจับไปก่อนค่ะ ค่ะ นี่ได้แล้วหนึ่งตัว
เอามามึง
นี่ค่ะ
นี่ตัวใหญ่แห้งนะคะปลาซิว เดี๋ยวถ้ารุ่นต่อไป มองเขาเต็มเต็นเขาก็สิปลดเลย
อุ้ยปลายังนี่
ไปนิดหน่อยปลดบ่ปลดออกเลยเนาะว่าเอา ปล่อยลูก
นี่ค่ะ หลังจากที่น้องแก้มใส่มองปลาซิวมื้อนั้นแล้วก็ได้สองโตวมื้อนี้น้องแก้มก็สิพาทุกคนมาเบิ่งพ่อใหญ่น้องแก้มใส่ว่าใส่มองกันจั่งใดเด้อจ้า นี่ก็คือพ่อใหญ่น้องแก้มมาใส่มองเด้อจ้านี่ก็คือกำลังเอามองขึ้นเด้อจ้านี่ก็คือลูกปลาเด้อจ้า นี่เดี๋ยวน้องแก้มพาเขาไปเบิ่งใกล้ๆเด้อจ้า นี่เด้อจ้าคือลูกปลาเต็มเลยเด้อจ้า เหมือนกับน้องแก้มใส่มื้อนั้นเลยมื้อนั้นน้องแก้มใส่ได้แค่สองตัวหนึ่งเด้อจ้า นี่นี่จ้าพ่อใหญ่ก็เอาขึ้นแล้วเด้อจ้า
เฮ็ดตานี่นะ
เด้อจ้า นี่คือปลาซิวเด้อจ้า
โอ้ยเหี้ยอะไรคุณ เหี้ยเหี้ยเหี้ย
นี่เด้อจ้า
ไปแห้งปวดมันตัวใหญ่แห้ง ไปหลายไหม
นี่เรากำลังเก็บเด้อจ้า
ไปนำกับมีไหม
นี่ก็มีตัวหลุดไปนำแหน่เด้อจ้า ก็สิหลุดหลายเติบอยู่เด้อจ้า นี่จ้า <coughs> นี่เด้อจ้า
โอ้ยบ่เบิดดอก
หุ่นเด้อจ้าปักหลักไว้พุ่นเด้อจ้า เรากำลังเอามาขึ้นตอนนี้เหมือนกับค่าอีหยังก็บ่ฮู้เด้อจ้า นี่ ตอนนี้ อิหยังก็บ่ฮู้เด้อจ้า ค่าเด้อจ้า ค่ามองเฮา เหมือนกับสิเป็นไม้เด้อจ้า
ดิ่นมันดิ่นดูดูได้ไหม
นี่เด้อจ้า
มันสิมาใส่ใหม่เลยบัด
นี่
ก็ใหม่เลย
นี่เด้อจ้าตอนนี้เฮาก็
เอาพอดีพองาม
เอาขึ้นใกล้แล้วเด้อจ้าเฮาก็พอดีพองามเด้อจ้าเฮาบ่ได้เอาไปหลายเด้อจ้าเดี๋ยวเฮากินบ่เบิดเด้อจ้า
บ่เอาหลายกินบ่เบิด
นี่ก็คือเอาขึ้นแล้วแล้วเด้อจ้าเฮาก็สิเอาแต่ปลาซิวเด้อจ้า
อันนั้นมาปั่นเลยดิ
นี่ นี่เด้อจ้า
ยกตีเอาก็มาเอากระมังมาก
นี่แล้วแล้วเด้อจ้า นี่จ้าเฮากำลังสิเอาปลาซิวออกเด้อจ้า นี่จ้าอยู่ตรงนี้เนี่ย นี่
ตัวใหญ่คักเลย
ตัวใหญ่แห้งเลยจ้ะปลาซิว นี่เฮากะ
ตอนสอนมันที่บอกปีนั้นลงเพลงยังมาแข่ง
เฮาเฮากะมาซอยกันปลดมาซอยกันปลดออกเด้อจ้ะ
ตกตรงเนาะ ที่เป็น
ตอนนี้เฮาก็ได้หลายมากกว่าสองตัวของน้องแก้มแล้วเด้อจ้ะ นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย นี่ด้วยจ้ะ
ตัวเมียไข่ไข่
มีแต่ตัวไข่ๆเลยเด้อจ้ะพ่อใหญ่บอก
หมูตัวนี้หมูโอ้ยเดือดเดือด
นี่เด้อจ้ะตัวใหญ่แห้งนี่เพิ่น
ตีน่ะ
ไข่เด้อจ้ะ นี่
โอ้สักอย่างได้บ่
นี่เด้อจ้ะ ได้เกือบสิบกว่าโตแล้วเด้อจ้ะ
สิบจังได้สาว
<laughs>
โอ้ขี้แตก
แต่ว่าบีบขี้ดีๆซะก่อนจั่งถูดีๆ
ขี้ได้อยู่เนาะ
อืม
เออ ไปเฮ็ดแนวใดดอกเพิ่น ขี้แตกขี้แตน ใส่ออกบ่ได้คะเด็กขี้ใส่ละ สองนี้มีไข่สองสอง สอง
นี่เด้อจ้ะ นี่ก็มีทั้งตัวตายแล้วยังวันตายเด้อจ้ะ นี่จ้ะเฮาก็
ยังก็ย้ำบ่เดียว
เฮาก็เอาออกไก่เบิดแล้วเด้อจ้ะ
เออ เดี๋ยวบ่ทันแต่สิฮ้องอยู่
บ่แล้วว่าอยากให้หลานอยู่ห่ม มันหลานร้อน คืออยากออกให้มันมาอยู่ห่มจะได้เย็นอีกกอมัน
นี่ นี่เด้อจ้ะ ก็เหลืออีกประมาณ สี่ห้าตัวเด้อจ้ะอยู่ในนี้
จุ่มลงซื่อๆคันแม่นเอาไว้โดนถึงสิบนาที เต็มหม้อง
<laughs> นี่จ้ะ นี่คือปลาซิวทั้งหมดที่เราได้มา นี่เฮาก็เหลืออีกประมาณสองสามตัวแล้วเด้อจ้ะเฮาก็สิปลดออกเบิดเลย
มีตัวหนึ่งคือตัวนี้ มีตัวนี้
นี่จ้ะอ้วนแฮง ตัวใหญ่แฮงเด้อจ้ะ
เป็นปลาซิวหรือปลาปึงกันเนี่ย
ตอนนี้เฮาก็เอาออกเบิดแล้วเด้อจ้านี่ก็คือปลาชิวที่เฮาได้มาทั้งเบิดเด้อจ้า
ย่อย พ่อบ่ พอแล้วแต่เขาตำไปเอาไรอย่าง
นี่เด้อจ้า
อย่างนี้
เสียดู
คือปลาซิวที่เฮาได้มาทั้งหมดเด้อจ้า
หลายกินหลาย
ถ้าสันในคลิปนี้น้องแก้มก็สิขอตัวลาไปก่อนนะคะก็สวัสดีค่ะน้องแก้มก็ขอฝากเพจแก้มใสๆเกษตรตัวน้อยการเลี้ยงหมูป่าเลี้ยงหมูดำเลยนะคะ ในคลิปนี้น้องแก้มขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ